ผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Xhomecar นะครับวันนี้ตอนนี้นะครับเสียงอาจจะก้องๆนิดๆนะครับแต่เราพบกันนะฮะสภาพ ตอนนี้นะต้องบอกว่าสดๆเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ศรีสุวรรณการเกษตรนะครับก็ต้องเป็นต้องบอกเลยว่าเป็นโรง อะไรอะโรงข้าวโพดโรงมันสำปะหลังเบอร์ต้นๆของอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์แล้วผมแต่ผมดูจากโรงงานแล้วหน้าดำอะ
อ๋อไม่รอดอยู่ดีฮะเพราะว่าแดดมันตรงตรงลงมาไม่มีไม่มีไม่มีจุดไหนที่จะไม่ดำเลย
เหรอ อ๋อ โอเคไม่เป็นไร อันนี้นิดนึงนะมามาอย่างนี้ดีกว่ามาอย่างนี้โอเคนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะฮะเป็นต้องบอกเป็นโรงเขาเรียกโรงอบเมื่อกี้นี่เฮียตีนะครับเจ้าของนะครับเจ้าของศรีสุวรรณเนี่ยนะฮะศรีสุวรรณการเกษตรเนี่ยได้พาผมชมเที่ยวโรงงานก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหโรงงานใหญ่มากๆฮะร้อยกว่าไร่นะครับมีโรงแบบนี้ฮะ เนี่ยมีที่อบข้าวโพดนะครับอบข้าวโพดไป อีกสองสาม สี่อันในนั้นนะฮะผมเมื่อกี้ผมเดินไปเที่ยวมานะครับแล้วก็ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยอ่ะที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้องบอกก่อนนะใครที่เพิ่งเข้ามานะตอนนี้ผมอยู่ที่ศรีสุวรรณการเกษตรนะครับบรรยากาศสบายๆนะฮะแดดดีจังเลยนะครับแต่ว่าลมลมดีมากๆดูดิ เต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือโรงต้องบอกก่อนว่าเป็นโรงอบนะฮะโรง ผมก็เห็นเฮียเล่าให้ผมฟังนะเป็นโรงอบพวกข้าวโพดพวกมันสำปะหลังอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นหน้าข้าวโพดแล้วมั้งเห็นเฮียบอกว่าจะมีการมา เฮียขายดีนะขายดีจนขนาดว่าตอนนี้ใน แต่ละอันเนี่ย ไม่มีของเลยนะครับไม่มีของเลยแต่ของผมไม่เกี่ยวกับเฮียนะครับเพราะเฮียรวยอยู่แล้วนะครับของผมก็ต้องทำมาหากินต่อไปนะฮะ ฟังนะฮะหมวกหลุดแล้วนะฮะหมวกแล้วนะฮะลมดีมากๆที่นี่ลมดีจริงๆนะฮะบนพื้นที่ร้อยกว่าไร่นะครับวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนในสถานการณ์สดๆตอนนี้เลยผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะอำเภอตากฟ้านะครับอยู่ที่นะฮะบริษัทนะฮะศรีสุวรรณนะครับการเกษตร ก็วันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าได้รับนะ เอ่อเฮียครับโทษนะครับ เอ่อเจ๊คนที่แนะนำมาชื่อเจ๊เจ๊เตียงป่ะครับ อ่าเฮียตีบอกว่าเจ๊เตียงนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะที่ผมไลฟ์ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับที่ไลฟ์ไปตั้งแต่ตอนแรกเลยต้องขอบคุณเจ๊เตียงนะครับที่แนะนำเฮียตีให้มาขายรถผมนะให้มาขายรถดีๆกับผมต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณผ่านไลฟ์ตรงนี้ด้วยนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะขอบคุณที่ติดตามผมและขอบคุณทุกการแชร์ทำให้ผมเนี่ยนะแล้วก็ทุกคนที่แชร์ให้ผมไปถึงเจ๊เตียงหรือเจ๊เตียงได้มาดูผมติดตามผมและแนะนำรถดีๆของเฮียตีให้ผมนะครับเฮียตีเป็นเจ้าของที่ศรีสุวรรณการเกษตรตรงนี้นะครับวันนี้ผมได้ซื้อแล้วตอนแรกตั้งใจจะมาซื้อเจ้าเอาผาดผมบอกแล้วช้างเผือกคันเดียวนะครับ สุดท้ายนะเฮียบอกว่าเอาไปอีกคันนึงปะที่รถที่บ้านมีเยอะนะครับไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นะครับเจ้าเอาผาดนี่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเจ้าเอาผาดปีสิบเจ็ดสีขาว เอส ซี ตัวท็อปเดี๋ยวพาไปดูกันกับเจ้า E-Class คันนี้นะครับปีสิบสี่นะครับสีขาวนี่ช้างเผือกผมบอกแล้ววันนี้ผมมาหาช้างเผือกได้ช้างเผือกตอนแรกนึกว่าได้หนึ่งเชือกตอนนี้ได้สองเชือกกลับบ้านนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนี่สถานการณ์สดๆนะเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับผมจะต้องบอกก่อนอุ๊ยลืมเลยสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Xhomecar นะครับลืมลืมเลยลืมสวัสดีเลยนะครับอ่ะตอนนี้เป็นสถานการณ์สดๆวันนี้ตอนแรกตั้งใจจะมาซื้อคันเดียวเฮียบอกมีคันเดียวปั๊บ เฮียบอกเอาไปอีกคันนึงเจ้า อี สองร้อย อย่างที่ผมบอกเป็นตัว ซี เอ็น จี นะครับ เติมแก๊ส เอ็น จี วี นะครับตัวนี้วิ่งวิ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นรถปีสิบสี่รถศูนย์นะครับรถศูนย์ บี เค เค น่าจะใช่นะอ่ารถศูนย์ บี เค เค นะครับเป็นรถศูนย์แล้วก็มีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ที่ออกจากห้างมานะฮะลูกชายเฮียได้ใส่ไปประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันคันนี้คันหนึ่งแล้วไปเราไปดูเจ้าเอาผาดก่อนนะฮะช้างเผือกคันแรกของเรานะฮะเป็นเจ้าเอาผาดปีสิบเจ็ดนะฮะที่อยู่เบื้องหน้าของท่านสีขาวแบบนี้เฮียบอกว่าไม่ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า นะครับไปดูกันว่าเฮ้ย รถของเฮียเนี่ย เป็นยังไงบ้างว่ามีรอยตรงไหนไหมดูสภาพสดๆกันเลยนะครับใครที่ผมบอกไว้แล้วนะใครใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ บนรถนะฮะที่ผมอยู่บนรถตอนนี้รู้ป่ะสถานที่มันแบบมันใหญ่มากนะครับแล้วมันมีโรงเยอะมากๆเสียงผมก้องไปหมดตรงแถวนี้แล้วนะถ้าใครได้ยินเสียงแอคโคไม่ อย่าไปซีเรียสมากร่วมไปกับผมนะฮะร่วมไปกับผมร่วมไปด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราผมพาไปดูรถสดๆเลยนะครับกับเจ้าเอาผาด เอส ซี ปีสิบเจ็ด ก็บอกเลยถ้าไม่เด็ดเนี่ยผมไม่เดินทางมาเองแน่นอนทุกท่านรู้อยู่แล้วแล้วไม่เด็ดเนี่ยผมไม่จับชักกล้องขึ้นมาไลฟ์แบบนี้แน่นอนนะครับก็ต้องต้องอย่างที่บอกฮะขอบคุณเจ๊เตียงจริงๆนะครับขอบคุณเจ๊เตียงมากๆที่แนะนำเฮียตีให้มาขายรถเราให้เอารถดีๆมาให้กับแฟนเพจของเราไปกันเลยดีกว่าฮะไปดูที่รถ ผมบอกเลยแต่เฮียส่ง ไอ้ข้อดีตอนนี้รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะแต่เฮียส่งรูปมาบอกผมก่อนแล้วนะครับเฮียส่งรูปมาบอกผมก่อนแล้วแล้วก็มาถึงเฮียก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ขายตามปกติแล้วรถที่เราดูเนี่ยมาถึงก็ตามที่เฮียก็ต้องบอกว่าตามที่เฮียรายงานเลยนะครับไม่ได้ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวไอ้จุดตอนเนี้ยผมบอกเลยว่ารถสวยทั้งคันอยู่แล้วผมพาผมเห็นจุดเสียของรถก่อนนะฮะไอ้จุดดีเนี่ย มันง่ายๆอยู่แล้ว เราพูดส่วนมากจะมีคนพูดแต่จุดดีเราไปพูดจุดเสียกันก่อนดีกว่าครับว่ารถคันนี้ที่เฮียส่งมาให้ผมว่าเป็นรอยสองจุดเนี่ยเป็นรอยอะไรบ้างนะครับกับรถคันนี้มา ครับ มีรอยอยู่นิดนึงนะฮะที่กันชนหน้าตรงนี้นะฮะอ่าหนึ่งจุดนะฮะแต่รถคันนี้ยังไม่ได้ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะรถคันนี้เป็นรถปีสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดู เป็นยางปีอะไรนะครับ เอ่อห้าสี่สามแป๊บนึง เอ่อแป๊บนึง จดสองพัน จดเดี๋ยวคันนี้จะเพิ่งแป๊บนึงคันนี้ลงคอสอไว้สิบเจ็ด แต่ว่ามันจดสองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกหนึ่งนี่
ปีสิบแปด
ปีสิบแปดใช่ไหมแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยผลิตปีสิบแปดแต่ลงคศสิบเจ็ดออกสิบแปดแน่นอนครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เอ่อ นี่ครับผมดูตอนแรกเหมือนกันนะครับแสดงว่ารถคันนี้ปีสิบแปดไม่ใช่ปีสิบเจ็ดแต่มันลงคศไว้สิบเจ็ดนะฮะเพราะยางปีสิบแปดเลยนะครับยางปีสิบแปดเลยต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นยางติดรถนะครับผมถามเฮียเรียบร้อยแล้วเป็นยางติดรถปีสิบแปดรถคันนี้ปีสิบแปดครับผมพูดผิดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาเขาลงคศคงอาจจะเอ่อเฮ้ยแต่มันต้องผลิตปีสิบแปดสิเพราะยางปีสิบแปดอะ เอาเป็นว่างี้สิบเจ็ด สิบแปดแล้วกันเอาเป็นว่าใหม่แล้วกันจบง่ายดีนะฮะง่ายดีใหม่จบปวดหัวครับอันนี้ปวดหัวแต่เอาเป็นว่าลึกแล้วกันเพราะถ้ายางปีสิบแปดรถต้องปีสิบแปดอยู่แล้วนะครับ นะครับอ่ะเพราะว่ามันลงสองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง สิบแปดป่ะ
แปดครับ
เออสิบแปดปีสิบแปดปีสิบแปดผมผิดครับผิด ต่อเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ด้านข้างเนี่ยก็มีรอยอีกจุดหนึ่งนะครับผมจะบอกข้อเสียก่อนนะครับเพราะว่าข้อดีมันดีทั้งคันอยู่แล้วนะครับเพราะรถคันนี้ไม่เคยทำสีเลย อ่า มีรอยถลอกนิดนึงนะครับมีรอยถลอกอยู่ตรงที่ชายนิดนึงนะครับ แต่ต้องบอกทุกท่านนะครับคือเฮียเล่าให้ฟังว่า เวลาเปิดนะครับเวลาไปจอดรถนะครับทุกท่านก็ต้องดูข้อนี้เหมือนกันถ้าทุกท่านจะใช้รถครอบครัวนะครับทุกท่านต้องดูข้อนี้เหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่าเวลาไปจอดชิดฟุตบาทมากๆเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันจะทำให้เฉี่ยวนะครับเวลาขับรถตู้เนี่ยมันต้องต้องมีจังหวะการประตูสไลด์เนี่ยขับรถครอบครัวเนี่ยจะต้องมีจังหวะประตูสไลด์เนี่ยมันจะเด้งออกมานิดนึงพอเด้งออกมามันจะเฉี่ยว นะครับพอมันจะเฉี่ยวเนี่ย ก็ต้องระวังอย่าจอดชิดมากๆนะครับรถคันนี้ผมบอกเลยมีจุดอยู่แค่สองจุดที่เหลือสีเดิมทั้งคันนะครับถ้าใคร นะฮะเดี๋ยวผมพาเปิดนี่คือสภาพใครที่ดูอยู่นี่คือสภาพสดๆเพราะว่าผมอยู่สถานที่สดๆคุณจะได้เห็นไมค์แท้ๆไมค์สดๆกันนะฮะ มาเปิดเลยดูเป็นยังไงฮะพลาสติกยังอยู่เลยอ่ะนะครับนี่ฮะพลาสติกยังอยู่เลยฝุ่นรถที่รถยังมีฝุ่นนะฮะยังมีอยู่เลยนะครับยังมีฝุ่นบ้างนะครับเพราะรถว่ารถยังไม่ทำการ ล้างสีดูดฝุ่นใดๆเลยนะนี่คือสภาพสดๆนะพลาสติกยังอยู่ครบหมดเลยนะครับอ่าดูความใหม่ของเจ้าเบาะนะฮะผมบอกแล้วนะฮะ นี่นะฮะความใหม่โอ้โห สวยจัดจริงๆนะครับนี่ดูเลยนะฮะนี่นะฮะ ความใหม่ใหม่กิ๊บๆเลยนะฮะ อ่าใหม่กิ๊บๆเลยโอเค ไปต่อนะครับไปต่อไอเรื่องการผ่าเดี๋ยวผมไปผ่าที่ รายการนะฮะคันนี้ต้องอยู่ในรายการเชื่อ X สิแน่นอนนะครับรายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไม่น้อยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับผมบอกแล้วนะฮะเป็นไงครับ นี่ครับ พลาสติกจากป้ายแดงยังอยู่หมดเลยนะครับลองดูคุณดูที่สภาพเบาะเลยนะฮะ ดูที่สภาพเบาะเลยนะครับความใหม่ของเจ้าเบาะผมบอกแล้วนะฮะโอ้โหรถใหม่มากๆนะครับรถใหม่จริงๆใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่นะครับอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ศรีสุวรรณนะครับต้องบอกก่อนว่าศรีสุวรรณการเกษตรที่ ทำเกี่ยวกับเป็นโรงงานเกี่ยวกับเอ่ออบนะฮะข้าวโพดมันสำปะหลังเป็นอาหารสัตว์นะครับเป็นรถคันนี้เป็นรถของเฮียเจ้าของโรงงานคือเฮียตีนะครับเห็นพลาสติกที่อยู่บนหัวหมอนนั่นไหมฮะ ยังอยู่อยู่เลยนะครับ นะฮะเดินดูรอบรถนิดนึงนะครับไปกับผมเลยนี่ตอนนี้เราอยู่สถานการณ์สดๆของการซื้อรถของ Xhomecar นะครับเรากล้าเปิดทุกอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับเรากล้าเปิดทุกอย่างนี่ฮะด้านหลังไม่มีรอยใดๆเลยใหม่กิ๊บกิ๊บนะครับเดินไปดูด้านหน้านะฮะเดินไปดูด้านข้างหน่อยนะฮะเพราะว่าผมคงไม่ได้ผ่าให้ดูแต่ผมให้ดูสภาพรถสดๆนะครับนี่ฮะด้านข้างนี้ไม่มีรอยใดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะฮะ มีผ้าสามสีด้วยนะครับเดี๋ยวผมคงต้องถอนออกนะฮะผ้าสามสีนะครับอ่านี่ฮะดูฝั่งนี้กันบ้าง โอ้โหเปิดเปิดมุมไหนนะฮะมีพลาสติกอยู่ถ้าลอกออกมาก็เหมือนป้ายแดงนะฮะผมบอกแล้วนะครับนี่ฮะพลาสติกอยู่อยู่เลยนะครับอ่ามามาดูที่โอ้โหดูมีทุกอันนะครับมีทุกอัน นี่รถยังไม่ล้างสีดูดฝุ่นเลยนะทุกคนเห็นเนี่ยภาพยังเห็นฝุ่นอยู่เลยนะฮะเห็นไหมฮะยังเห็นฝุ่นอยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันบ้างนะครับดูเบาะดูเบาะก่อนดูเบาะก่อนแหมกล้องทีมกล้องดีจังเลยเนี่ยดูดิเบาะตัวที่นั่งเยอะที่สุดนะฮะ ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะครับแล้วรถคันนี้นี่นี่นี่พลาสติกนี่พลาสติกยังอยู่เลยนี่นี่พลาสติกเห็นไหมฮะโอ้โหดูรักษาขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนี่มันบ้าง เดี๋ยวเราเนี่ยกำลังเดี๋ยวน่าจะขับกลับโชว์รูมเลยนะครับพลาสติกเนี่ยจุดสังเกตเล็กๆนะครับผมบอกแล้วถ้าคนใช้รถไม่รักษาพวกพลาสติกพลาสติกนี่เอาออกหมดแล้วนะครับมาเราไปดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ มาผมบอกแล้วช้างเผือกแน่นอนนะครับปีนี้เป็นคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด วิ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเลขไมล์แท้ๆนะครับผมต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับว่า คุณรู้ไหมว่ารถที่เลขไมล์แท้ๆอย่างนี้ที่ผมบอกตั้งแต่คลิปมาแล้วนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนมวลรวมรถทั้งหมดเท่านั้นนะที่จะวิ่งน้อย นะครับวิ่งน้อยแบบนี้นะครับไมล์แท้ๆแบบนี้ นะครับต้องบอกก่อนไม่นั้นไมล์เยอะไปแล้วกี่คันเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถใช้งานทุกวันอยู่แล้วไมล์ต้องเป็นแสนอยู่แล้วนะฮะใช้งานใช้งานเยอะไปแล้วกี่คันกอไมล์ไปแล้วกี่คันชนไปแล้วกี่คันจะมาเหลือสภาพที่ไม่ทำสีแบบนี้จะมีสักกี่คันนะครับมา โอเคจบไปแล้วหนึ่งคันป๋าทางไปนู่นเลยไปนู่นเลยกล้องนะครับไปต่อคันที่สองเลยนะครับกับเจ้า อี สองร้อย นะฮะ เอ็น จี ที เอ้ย นะครับ อันนี้เป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยนะครับเป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยเดี๋ยวเราดูรถไปพร้อมๆกันนะครับกับเจ้า อี สองร้อย ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะฮะอ่าดูความสวยของเจ้าตัวรถนะครับ โอ้โหนี่นะฮะวนด้านไหนดีวนด้านไหนดี
วนได้ทุกด้าน
อ่าอะไรนะ
วนได้ทุกด้าน
อะไรนะ
วนได้ทุกด้านเลยครับ
วนได้ทุกด้านนะนี่นะดูชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะฮะต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งนี้นะฮะ ไม่ใช่ได้แต่ใดมาไม่ใช่ได้ในของปลอมนะครับอันนี้ของแท้นะฮะ แต่งมาจากโรงงานเลยนะฮะดูด้านหลังด้วยนะฮะดูด้านหลังด้วยนะครับผมบอกแล้วนะวันนี้ช้างเผือกนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับความสวยนะฮะของเจ้า อี สองร้อย เดี๋ยวผมผมว่าผมกลับไปเนี่ยผมดูจากลักษณะรถแล้วเนี่ยผมน่าจะใส่แม็ก เอ เอ็ม จี สักหนึ่งชุดนะครับ ใส่แม็ก เอ เอ็ม จี สักหนึ่งชุดนะครับก็รถคันนี้ก็คงจะเป็น เอ เอ็ม จี ทั้งคันรอบคันแล้วนะฮะต้องบอกก่อนเพราะว่าอันนี้เป็น part แท้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่ากับรถสดๆนี้ครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สองคันนี้เนี่ยรถมือเดียวป้ายแดงเงินสด เพราะว่าเฮียสะดวกรวยอยู่แล้วนะครับสะดวกจ่ายแต่เงินสดนะครับ มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วนะฮะนี่คุณดูดิโอ้โหเปิดมาเห็นไหม รถคนที่รักษารถคนที่ใช้ดีๆเนี่ยนะครับเนี่ยฮะต้องบอกก่อนนะฮะรถผู้ดีต่างจังหวัดนะครับนี่ฮะพลาสติกนะฮะยังไม่มีการแกะเลยแล้วคุณดูภายในนี่ฮะภายในของสภาพที่ยังไม่ได้ล้างนะแค่ล้างสีดูดฝุ่นยังไม่ได้ล้างเลยนะคุณดูนี่โอ้โหภายในนะดูลายไม้นะครับนะฮะเนี่ยคุณดูเนี่ยดูเบาะนะครับความสวยของเจ้าเบาะนะฮะเป็นไงบ้างนะครับลงมาเลยค่อยๆลงมาเลยกล้องผมว่าชัดแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ นะฮะโอ้โหดูดิ อันนี้เป็นรอยอะไรเนี่ยอ๋อเช็ดออกเช็ดออกไม่มีปัญหาเช็ดออกนะครับนี่ อ่ะเนี่ยผมคุณดูดิฝุ่นยังอยู่เลยครับเนี่ยฝุ่นยังอยู่เลยคุณดูความสวยของเจ้าตัวรถนะฮะ อ่ามาดูมาดูด้านหลังกันต่อ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับนี่เป็นปี สองพันสิบสี่ นะฮะที่ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับ โอ้โหดูความสวยของเบาะหลังนะครับ อ่าบอกแล้วนะ การซื้อรถของ Xhomecar นะครับนี่อย่างนี้กันเลยนะฮะเอาแบบว่ามากล้ามาตีแผ่กันขนาดนี้เลยนะฮะ โอเคด้านหลังก็สวยจัดไม่มีอะไร ไม่ต้องไปผ่าหรอก เพราะว่า มันจะเสียเวลานะฮะผ่าเอาแค่ดูสภาพรู้ว่าก็พอว่าซื้อรถที่ผมซื้อแต่รถสวยอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากได้บอกเลยนะครับนี่คุณดูเนี่ยโอ้นี่พลาสติกยังอยู่เลยเห็นไหม รถ หกเจ็ด ปีนะฮะคุณดูนะฮะครบหมดนะฮะแล้วเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับหายากมากๆนะฮะเจ้าตัว เอ็น จี ที นี้ อี สองร้อย เอ็น จี ที นี่ต้องบอกก่อนว่าหายากมากๆนะครับโอ้โหแล้วเดี๋ยว กลับไปฟังราคากันที่นู่นนะราคาไม่แพงนะแต่ถ้าใครสนใจโทรมาหาผมก่อนได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า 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 สี่ ห้า สี่ เนี่ยฮะ จุดเล็กๆนะฮะพลาสติกยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะดูนี่คุณดูเลยนะครับ นะฮะซอกเซิร์กเดิมๆเลยอ่ะ ดูซอกเซิร์กเดิมๆหมดเลยนะครับดูเบาะตัวที่นั่งเยอะที่สุดนะฮะตอนนี้นี่คุณเห็นสภาพรถที่เดิมๆที่สุดเลยนะผมบอกเนี่ยมีรอยนิดๆหน่อยๆนะฮะมีรอยการใช้งานมานิดๆหน่อยๆนะครับต้องบอกก่อนนี่คือคุณเห็นสภาพสดๆเลยนะครับรถคันนี้ผมไปผมคงไม่ทำอะไรเลยน่าจะเปลี่ยนล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ใส่ชุดหนึ่งให้เป็น เอ เอ็ม จี ทั้งลำนะครับอ่ะคุณมาดูเจ้าเลขไมล์กันบ้างนะฮะ คุณดูเลยเอาไปเลยเลขไมล์ไปไหนเนี่ย ตอนแรก หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับรถต้องบอกก่อนนะฮะ รถ เอ็น จี ที ปกติแล้วนะส่วนมากต้องวิ่ง สองสาม แสนกิโลนะครับแต่วันนี้คุณเห็นเพียงไอ้เจ้า E คันนี้วิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าพัน กว่ากิโลนะครับ ต่อ สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถประมาณเจ็ดปีนะครับรถเจ็ดปีเนี่ยไปกล้องมันคนเดียวมั้ง สองพัน กิโลมั้งเดือนละพันกิโลกับเครื่องยนต์จริงๆผมอยากจะพาไปดู เอ่อเอาจบแล้วสองคันดีกว่าผมอยากจะพาไปดูนี่ดีกว่าดูห้องกระจก เนี่ย โรงเก็บข้าวฝั่งนู้นอีกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ดีกว่า ผมพาไปดูโรงเก็บ เพราะว่า เฮียเป็นคนรักษารถด้วยนะครับเป็นคนรักษารถไม่พอนะครับต้องบอกก่อนว่า แล้วก็ด้วยความที่อย่างว่านะครับตามโรงงานนี้อาจจะมี มีแต่บ้านเราก็มีนะนกเนิกอะไรอย่างเงี้ยเฮียกลัวขี้นกหล่นใส่นะครับกลัวหนูนะครับซึ่งหนูเนี่ยเป็นอันตรายต่อรถอยู่ที่ไหนก็มีอยู่แล้วนะหนูเฮียก็เลย สร้างห้องเก็บรถมานี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ นี่ นี่จองเฮียไว้แล้วนะเจ้า บี เอ็ม ใครห้ามมาแย่งผมนะครับเจ้า บี เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ นะฮะจองนี่ฮะ ห้องเก็บรถของเฮีย นี่ฮะเจ้าเอาผาดกับเจ้า E-Class เนี่ยจอดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะนี่เป็นห้องเก็บรถแบบนี้เลยนี่นะครับวันนี้เนี่ยฮะเราได้อยู่กันต้องบอกก่อนเลยว่า สถานการณ์สดๆจริงๆนะครับในการที่มาซื้อรถนะครับที่ศรีสุวรรณการเกษตรนะครับเราจะเดินกลับไปที่นู่นไหมหรือไม่ต้องละ เดินกลับไปที่รถไหม
ได้ครับ
ได้นะ
จบที่รถเริ่มที่รถจบที่รถ
อ่าเริ่มที่รถจบที่รถแล้วกันโอเคนี่ฮะพามาดูนะครับต้องบอกก่อน ที่เห็นเนี่ยตอนนี้ที่ไม่เห็นต้องบอกก่อนเลยว่าที่ไม่ได้เห็น เอ่อ สินค้าการเกษตรของเฮียก็คือว่า พวกข้าวโพดหรือพวกมันสำปะหลังเนี่ยที่ไม่ได้เห็นเนี่ยเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ใช่มีปัญหาว่าไม่มีของนะขายดีจนไม่มีของ เอองงเหมือนกันนะครับไม่แต่ไม่ต้องงงหรอกเพราะผมเห็นเฮียแล้วตัวจริงครับของจริง รุ่นใหญ่ของจริงนะฮะอันนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะกับเจ้าวันนี้นะครับผมพามาพบกับเจ้าบรรยากาศสดๆเลยนะครับกับซื้อ ผ่าปี สองพันสิบแปด เอส ซี ตัวท็อปนะฮะ สีขาวช้างเผือกของเราแล้วก็เจ้า อี สองร้อย เอ็น จี ที นะ สิบสามจุดสิบสี่ น้อยมากๆนะฮะวิ่งแสนห้าพันโลปกติแล้วเนี่ยพวกนี้จะวิ่ง สองสาม แสนโลหมดนะครับแล้วกับสภาพนะฮะรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงเงินสดทั้งคู่ ช้างเผือกเมืองไทยช้างเผือกจังหวัดนะฮะนครสวรรค์นะครับ จะเดินทางนะฮะกลับกรุงเทพแล้วนะครับใครสนใจนะติดต่อที่เบอร์ผมเลยนะศูนย์ แปด หก สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า สี่นะครับ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า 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 สี่ ห้า สี่ สนใจสองคนนี้ผมบอกเลยถ้าไม่แจ๋วผมไม่แม่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมเล็ก Xhomecar นะครับสวัสดีครับ สวยมากๆอ่ะ โหรถไม่เลย โรงงานเฮียก็ใหญ่เช่นกัน วนเลยวนเลยหนึ่งรอบ มากันสามคนกลับกันคนละคัน เรียบร้อย ผมจะขับไหวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเมื่อคืนนี้กลับบ้านดึก โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกท่านครับ